อย่าให้ปิดนะเดี๋ยวดัง
เดี๋ยวพี่เล็กด้วย
เขาอัดเสียงอยู่ เพราะว่ามากับคนมีบุญ
คนไหนวะ
ก็ไม่รู้อะนะ ก็มีครั้งแรกก็พี่ก็ไม่ได้มา แนนก็ไม่ได้มา แต่มีเล็กทุกครั้ง
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แต่ไม่ยัง
โอ
ตอนนี้อัดเสียง้ไหมพี่
ย
อ๋อสวยแล้วกู
อัดเสียงไหม
ไม่เป็นไร
เรียกทุกครั้ง
ถ้าไปถ่ายที่ไหนต้องมีพี่เล็กทุกครั้งนะคะ เล็กแต่งหน้าค่ะ
อ๋อ น้องแนน
พูดเล่น
น้องแน
บอกเบอร์เลยบอกเบอร์เลยศูนย์หนึ่ง
น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้การที่ชั้นศาล
สามหนึ่ง สามหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสอง
เหยียบขี้นี่ซื้อเลขอะไรเนี่ย
ที่ตัวเองปะ
ขี้วัวกองใหญ่ๆเหยียบ ซื้อเลขอะไรอ่ะ
นี่ก็สวยไป
แต่เมื่อกี้ฝันว่าคนตดอะ
ตดแบบไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจ
จะทำยังไงฉันไม่ได้ตั้งใจตด
ไม่ตั้งใจตดจริง
อีกแล้ว
ป้าบเลย
เอ้ย
มันมันหลุดออกมา
เมื่อวานกินข้าวในกองอะ เออ
โอ้ไปตดต่อหน้าคนอื่นด้วย
ไม่ใช่เหยียบขี้
ต้องโฆษณาเขาด้วย ไอ้กลับหัวเอาใหม่ เป็นนี่เป็นแหม่ม
มันมันไม่มีที่เขียนภาษาอังกฤษเหรอ
แมมเป็นโล
น้องมันเป็นเลย แล้วสงสารแหม่มเนาะ
อืมสงสารนก
สงสารสิ
เช็คมัน
เขาไม่ของของประชาชน
มันหลอกลวงพี่
เอาใหม่ดิ
ถ้าบอกว่าหมุนหมุนเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้หน้าแหกทำไงอาย จะล้มมา